ถ้ากฎหมายประมงดี อะไรที่เป็นปัญหากับอาชีพประมง เกิดอะไรขึ้นกับอาชีพประมง ชีวิตของชาวประมง ประสบพบเจอปัญหาตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา มาฟังเรื่องราวต้นตอของปัญหาที่แท้จริง เริ่มเสวนาเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ดำเนินรายการโดยเบลขอบสนาม รู้ลึกรู้จริงกับอาจารย์วิชาญสิริชัยเอกวัฒน์อดีตสมาชิกวุฒิสภาที่ปรึกษาสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กังวาน จันทรโชติที่ปรึกษากรมประมง
รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เจริญ นิติธรรมยง
อาจารย์พิเศษชีววิทยาประมง ชีวสถิติ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประธานกำจร มงคลตุรีลักษณ์ ประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย สสศักดินัย นุ่มหนู รองประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎร และคุณนิธิวัฒน์ ธีรนันทกุล นายกสมาคมเครือข่ายยุติธรรมประมงไทย เรื่องประมงจากปากชาวประมงไทยตัวจริง